ถามไปใครมีคำถามก็พูดมาแล้วจะก็อธิบายไปถามมาตอบไปถามมาตอบไปอธิบายไปสอนไป ใครว่างนาคนิวาส40บ้านลานเสียงธรรม เหน็บแนมคนอื่นนี่ถือว่าบาปไหมครับมันต้องดูเจตนาเหน็บแนมเพื่ออะไรล่ะ เจตนาเป็นตัวกรรมไง อยากถามอาจารย์ค่ะชุดที่ใส่มีกี่ชุดคะ10 กว่าชุดจ้า ชุดที่อาจารย์ใส่ทุกวันนี้มีกว่า10 กว่าชุด และจะมีมากขึ้นกว่านี้ด้วย เพราะว่าอาจารย์ใส่ทุกวัน มันจะซักไม่ทันมันก็ต้องมีเยอะ วันนี้นะใครว่างไปเจอกันนาคนิวาส40นะบ้านลานเสียงธรรม บ้านลานเสียงธรรมใช่ บ้านลานเสียงธรรม ทำยังไงให้คุมอารมณ์ตัวเองอยู่เหรอครับเวลาหงุดหงิดหรือโมโหฝึกจะฝึกสติสัมปชัญญะฝึกพุทโธติดใจฝึกมีความเมตตาเป็นอารมณ์ ก่อนนั่งสมาธิจำเป็นต้องสวดมนต์ทุกครั้งไหมไม่จำเป็นจ้า เป็นผู้ป่วยติดเตียงผมเป็นผู้ป่วยติดเตียงผมอยากตายอยากได้กำลังใจจากอาจารย์ตื่น ทำพูดให้กำลังใจผมหน่อยครับ มึงป่วยติดเตียงมึงก็ฝึกตัวเองสิมีสติสัมปชัญญะมึงจะหมดกำลังใจอะไร อย่างน้อยมึงยังมีชีวิตอย่างน้อยมึงยังเป็นคนอย่างน้อยมึงยังสามารถได้ยินได้ฟังธรรม อย่างน้อยมึงยังกินข้าวได้อย่างน้อยมึงยังมีชีวิตต่อไปได้อย่างน้อยมึงยังมีโอกาสในการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนได้ อย่างน้อยคือมึงจะสามารถทำทุกอย่างได้หมดในปัจจุบันขณะมึงจะไปท้อแท้ใจอะไรในเมื่อมึงยังเข้าใจหลักธรรมคำสอน แล้วสามารถนำหลักธรรมคำสอนนั้นมาแก้ไขใจ เพื่อให้ใจตัวเองเนี่ยไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความหม่นหมองไม่เป็นมลทิน แล้วเมื่อดีใจใจเมื่อใจเราดีแม้ร่างกายเราไม่ดีแต่เราจะมีความสุขได้ในปัจจุบัน จะไปน้อยเนื้อต่ำใจน้อยอกน้อยใจอะไรไม่มีความจำเป็นต้องน้อยเนื้อต่ำใจเลย มีสติอยู่กับปัจจุบันแก้ไขสันดานตัวเองไปนอนแก้อยู่บนเตียงนั่นแหละ เวลาแก้ความดีไม่ดีมันเกิดที่ใจไม่ได้เกี่ยวกับการกระทำทางกายหรือวาจามันเกี่ยวกับใจ อธิบายเกี่ยวกับการบวชให้พ่อแม่ได้บุญหน่อยครับไม่ได้อะนะ คือมึงบวชไม่ใช่เขาบวช พ่อแม่จะได้บุญก็คือเขาช่วยในการซื้ออัฐบริขารจีวรแล้วเป็นเจ้าภาพในงานบวชให้มึงให้ข้าวให้น้ำถวายบูชาด้วยนะอันเนี้ยเขาได้ในบริบทนี้แต่การบวชอะมึงได้ไม่ใช่เขาได้ มึงไปปฏิบัติแบบไหนมึงย่อมได้ผลของการกระทำแบบนั้นนะเขาไม่ได้ทำเขาจะไปได้กับมึงได้ยังไงเขาไม่ได้ตามมึงเข้าไปในร่มสาสาวพัดเขาไม่ได้ตามมึงไปอยู่ในกุฏิวิหารสารลงธรรมซะเมื่อไหร่เขาไม่ได้ตามไปประพฤติปฏิบัติตามธรรมโสกิยธรรมแบบมึงนี่ เขาจะไปได้ได้ยังไง หากผมไม่นับถือศาสนาอะไรเลย หากเรานั้น เสียชีวิต คำถามหายไปแล้ว ตอนบวชเณรพระอาจารย์เคยบอกไว้ว่าห้ามดูหนังไม่งั้นจะเกิดอาเพศจริงไหม มันผิดศีล อาจารย์ครับยอดบริจาค เยอะๆอาจารย์จะเอาไปทำอะไรครับอ้าว มึงไม่ได้แหกตาดูเลยเหรอมึงรู้แต่ว่ายอดบริจาคเยอะแล้วมึงไม่รู้เลยเหรอว่ากูเอายอดบริจาคไปทำอะไรมึงแหกตาดูหน่อยสิ กูไปทำอะไรบ้าง ยอดบริจาคเยอะกูก็ถวายวัดหมดนะกูไม่ได้เก็บมาใช้นี่วัดพระพยอม2.3 ล้านวัดพระบาท น้ำพุ2.8 ล้าน ไปดูสิ มึงไม่รู้เลยเหรอว่ากูไปทำอะไรแหกตาดูหน่อยฮัลโหลจ้า
จ้า อาจารย์เหรอคะเนี่ย
จ้า
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นในเบอร์โทรมาก็เลยโทรมาถามอะค่ะ
จ้า
ไม่ได้คุยกับอาจารย์เรื่องนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ คือไม่ได้สนทนาธรรมไม่ได้มีข้อสงสัยเพียงแต่โทรศัพท์มาเพื่อจะมาติดตามเรื่องศึกษา ค่ะแค่นั้นเลย
จ้าตามเรื่อง
เห็นเขาส่งมาก็เห็นเขาว่าเขาส่งมามันเราสั่งไปสองใบ
จ้า
สั่งมามีใบเดียวเราก็เลยสงสัยว่าทำไมมันเหลือใบเดียว
จ้าแล้วแจ้งไปหรือยังจ้าแจ้งไปในแชทเลยจ้า
เดี๋ยวแจ้งไปในแชท
อ่า
โทรมาถามก่อนว่ามันเป็นยังไงเราจะได้ทำตามขั้นตอนไปใน TikTok
จ้าอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้เขาดูแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเคมให้จ้า
โอเคค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า เราบริจาคร่างกายเป็นบุญไหมเป็นจ้า มาแสดงธรรมที่เพชรบุรีบ้างไหมครับไม่แน่ใจจ้า ผมไม่นับถือศาสนาอะไรเลยหากเรานั้นเสียชีวิต โอ้ยเวลาคำถามนี้มามันดีดหลุดตลอดเลยวะเนี่ย
เพชรบุรีวันที่12เลยครับ
เพชรบุรีวันที่12คุณเอาไปใช้กี่ล้านช่วยบอกหน่อย กูไม่ได้ใช้จ้า ถ้ากูตรวจสอบแล้วกูไม่ได้เอาไปใช้ กูกระโถนตีกระบาลมึงได้ไหม กล้าเปล่า วัดกับกูไหมล่ะวัดในความบริสุทธิ์กับกูไหมระหว่างมึงกับกูใครบริสุทธิ์กันลองป่ะ ถ้าตรวจสอบแล้วกูไม่ได้เอาไปใช้แม้แต่แดงเดียวกูกระโถนตีปากมึงนะเอาไหม กล้าท้ากันหรือเปล่า ท้าไหมล่ะมา เดี๋ยวกูให้อีหมีคาบกระโถนแล้วกูให้มันเหวี่ยงใส่ปากมึง กูไม่ตีเองหรอกกูให้อีหมีตีให้ หมามันฉลาดกว่ามึงอีกกูจะบอกให้ จริง อีหมีกูเนี่ยฉลาดกว่ามึงเยอะเลยมันยังแยกแยะถูกแยะผิดได้ดีกว่าไปนั่งใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้าน สันดานชั่วๆเร็วๆอย่างมึงนะเก็บไว้ใช้เองคนเดียวให้ครอบครัวมึงล่มจมเถอะกูแนะนำนะ ให้ตัวมึงเองอะล่มจมวิธีง่ายที่สุดนะ เก็บสันดานสำลอกใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านด้วยคำไม่จริงนะเก็บไว้ใช้กับสันดานครอบครัวมึงง่ายที่สุดไม่ต้องเอามาใช้คนอื่นเขา เอามาใช้คนอื่นเขาเนี่ยมันเกิดการละลานชาวบ้านเขา ใส่ร้ายป้ายสีเก่งอันดับหนึ่งของประเทศอันดับหนึ่งของโลกกูเชื่อมึงจริงๆมึงเกิดมายังไงอ่ะใครเลี้ยงดูสั่งสอนมึงมามึงจบโรงเรียนไหนมาเหรอคุณครูชื่ออะไรที่เขาสั่งสอนมึงตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาลัยหรือว่าไม่เคยเรียนหนังสือไม่เคยเข้าโรงเรียนมาก่อนเหรอ หรือยังไงถึงมีสันดานในการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงอยู่ได้ตลอดเวลา การศึกษาไม่มีชีวิตทางโลกไม่มี หรือยังไงหรือมันเป็นปมมันอิจฉาริษยาอยากได้เงินบริจาคแบบเดียวเขาจะได้ทำสันดานด้วยการแบ่งเงินบริจาคไปใช้เงินส่วนตัวอย่างนั้นหรือเปล่าจ๊ะ ที่มึงพูดมาอิจฉาใช่ไหมคือไม่ได้เงินบริจาคอย่างเขาเพราะถ้าเป็นมึงเนี่ยมึงจะได้เอาเงินบริจาคไปใช้ก็เลยพยายามใส่ร้ายป้ายสีตามสันดานของตนเองเพราะถ้าเป็นมึงเนี่ยมึงจะทำตามแบบนี้ใช่ป่ะเพราะถ้ามึงเนี่ยมึงจะทำตามสันดานที่มึงพูดออกมาเมื่อกี้นี้ถูกป่ะสิ่งที่มึงด่ากูมาก็คือถ้ามึงรับบริจาคได้มีชื่อเสียงแบบกูแล้วรับบริจาคได้มึงก็จะทำแบบนี้ถูกต้องป่ะคือเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวถูกต้องไหม ถูกต้องใช่ป่ะ ก็ตามนั้นเนาะขอให้มีวันนั้นละกันมึงจะได้เป็นมิจฉาชีพเต็มตัวเนาะ สันดานแบบ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเนี่ยกูงงมากเลยอ่ะทำไมสังคมเดี๋ยวนี้ถึงเป็นแบบนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเวลาเกลียดใครก็คือต้องใส่ร้ายเขาอย่างนั้นเหรอทั้งที่มึงก็รู้อยู่แก่ใจ มึงไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้ว่าจริงหรือไม่จริงมึงไม่รู้จักเขา แม้แต่บ้านเขามึงก็ไม่เคยไปแม้แต่หน้าตาเขามึงก็ไม่เคยเห็นแม้แต่จะพูดจากับเขาดีๆมึงก็ไม่เคยทำคำถามคือมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาโกง คำถามคือมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาเอาเงินไปใช้หรือไม่เอาไปใช้คำถามคือรู้ได้ยังไง เอามาจากไหนก็ได้แต่อะไรใส่ร้าย พอรู้สึกรังเกียจเดียดฉัน อิจฉาริษยา หนูขอ เบื่อเวลาคอมเมนต์มันเลื่อนวะ แนะนำทางดับทุกข์ในใจต้องทำยังไงคะฝึกจ้าศึกษาปฏิบัติตามจ้า เนี่ยวิธี คำถามคือมึงจะมาถามวิธีการแก้ไขความทุกข์แบบเนี้ยสั้นๆแล้วจบไปแบบไม่มีความรับผิดชอบ กูสอนให้มึงมาฝึกปฏิบัติธรรมกับกูมึงมาไหม ไม่มากูสอนให้มึงศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าศึกษาไหมไม่ศึกษากูสอนให้มึงปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าปฏิบัติตามไหมไม่ปฏิบัติตามแล้วมึงมาถามว่าวิธีการเอาความทุกข์ออกจากใจทำยังไง แล้วกูจะต้องตอบยังไงอ่ะ พูดอะไรไปอะไรไปไม่เห็นมีอะไรอยากจะทำตามสักอย่างหนึ่งแล้วกูอธิบายให้มึงฟังไปจะมีประโยชน์อะไร ที่อาจารย์พูดในรายการว่าให้พ่อแม่สี่อย่างจะได้บุญคุณสูงสุดเหรอครับทำไมล่ะ หนูโอนเงินทำบุญตอนเมาได้บุญหรือบาปคะก็ได้บุญสิมึงทำมึงจะเมาอยู่ถ้ามึงมีสติในการทำถ้ามึงตั้งเจตนาถูกต้องมึงก็ได้บุญอยู่แล้ว พระท่านน้อยใจที่คนทยอยไปบริจาคกับอาจารย์เบียร์มาก ก็ทำตัวให้มันดีสิทำตัวดีคนก็ไปบริจาคเยอะอะทำตัวไม่ดีใครจะไปบริจาคอะยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอกูถามแค่เนี้ย กูฝากไปถามท่านหน่อยนะท่านต้องรู้ตัวเองได้แล้วนะ มันง่ายมันเป็นตัวการันตีและเป็นตัวตัดสินใจมากอย่ามาน้อยใจอะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ ถ้าตัวเองทำดีเป็นพระที่ดีเป็นสุปฏิปันโน มันจะมีใครว่าไม่วิ่งเข้าไปหาขนาดกูไม่เป็นพระเนี่ยยังมีคนวิ่งเข้ามาหากูตั้งมากมายเลยแล้วท่านเป็นพระถ้าท่านทำตัวดีเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มึงคิดว่าจะเปิดรับบริจาคไม่ได้เหรอ อยากได้ไปทำไมอ่ะกิเลสตัณหาตัวเองอ่ะวางลงหน่อยนะ วางลงหน่อย จะอยากได้ไปทำไมเงินอ่ะเอาไปทำอะไรเหรออยากรู้แค่นั้นเลยอยากเอาไปทำอะไรอยากได้เอาไปทำอะไรเงินอ่ะ แล้วทำได้ไหมรักษาประโยชน์เหล่านั้นได้ไหมสามารถพัฒนาประโยชน์จากการได้เงินนั้นไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ยิ่งขึ้นไปไหม โลภทำไมอ่ะตามเหตุตามปัจจัยดิ ไม่ใช่ไปนั่งโลภอยู่ มึงจะเห็นได้เลยว่ากูเนี่ยสามารถเปิดรับบริจาคสร้างสถานปฏิบัติธรรมของตัวเองก็ได้นะกูจะบอกให้กูทำได้ไม่ยากเลย กูเลี่ยรายคนซื้อที่ดินกูก็ทำได้ กูเลี่ยรายคนสร้างสถานปฏิบัติธรรมเพื่อกูเองกูก็ทำได้ มึงคิดว่ากูทำไม่ได้เหรอถ้ากูรับบริจาคเป็น10 ล้านกูก็หาได้ มึงคิดว่ากูทำไม่ได้เหรอชื่อเสียงขนาดเนี้ยมึงคิดว่าใครจะไม่ทำแล้วกูสะสมอินทรีย์บารมีของตัวเองมากูทำดีตามเหตุตามปัจจัยตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามามึงคิดว่ากูทำไม่ได้จริงๆเหรอกูถามแค่เนี้ย แต่คำถามคือทำไมกูถึงไม่ทำ เพราะกูไม่เห็นประโยชน์ของการที่กูจะสามารถรักษาไอ้สิ่งก่อสร้างเหล่านี้แล้วมันเกินกว่าความจำเป็นมึงลองฟังกูพูดนะถ้ากูสร้างสถานปฏิบัติธรรมของตัวเองดูสัก50 ไร่ สมมุตินะ50 ไร่แล้วสร้างสถานที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาลุมมาปฏิบัติธรรมมาฝึกสถานที่ของกูเองแล้วหลังจากนั้นกูไปบวช5 ปีกูถามใครดูแล ใครดูแล5 ปีเนี่ยใครดูแลใครจะจัดแจงจัดการสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่อันรกร้างว่างเปล่า ไม่เกิดประโยชน์ต่อไป ปัญหาเกิดไหมปัญหาเกิด แล้วคำถามคือกูจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ แค่นั้นเลย คำถามคือจะไปโลภทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ต้องทิ้งทั้งหมด คุณกิตติ คุณกิตธเนศเขาอยากดีเบตกับอาจารย์ครับคือใครยังไม่รู้จักอ่ะ กิตธเนศคือใคร บอกหน่อยไม่รู้จัก
อ๋อใส่คนนั้นนะครับที่บอกให้ขึ้นว่าปฏิบัติอาจารย์
ใครอ่ะ
ที่ ไอเรื่อง อะไรนะที่บอกว่า ทำเรื่องที่ทำให้คนโกรธกันมีอยู่6 อย่างแต่อาจารย์บอกว่า2 อย่างจำได้ไหมครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังคนนั้นแหละ
อ๋อ
กีสา
สากับมัจฉริยะ
กับ มัจฉริยะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่ามี6
โอ้ย
อย่าง
มันมีมากกว่าสองอย่างถูกต้องแล้ว มึงงงอะไรเนี่ยไปหาพระสูตรดูซิ กูเหนื่อย อ่านพระสูตรหมดปะเนี่ย มันมีหลายบริบทหลายบริบทที่บริบท5ก็ได้2ก็ได้แต่ไอ้5นั้นมันก็แตกออกจาก2มึงเข้าใจปะเนี่ยมึงงงอะไรเนี่ย มึงหาพระสูตรที่มี2อย่างไม่เจอจริงๆเหรอกูถามแค่เนี้ยที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนทะเลาะกันในโลกนี้ได้เพราะ2อย่างเนี่ย ไม่เคยเจอเหรอ ที่มนุษย์ก็ตามเทวดาก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามนาคยักษ์คนธรรพ์อสูรก็ตามที่ทะเลาะกันได้เพราะสิ่งสองสิ่งคืออิสสาและมัจฉริยะไม่เคยอ่านจริงๆเหรอ ทิศนอนไม่จำเป็นจ้า ใช่อาจารย์เบียร์ตัวจริงไหมมีหลายคนจริงมึงฟังจากการด่าไม่มีใครเลียนแบบการด่ากูได้กูรับประกันได้ คนด่าอย่างกูมีไม่กี่คนหรอกแล้วยากที่จะทำเอาไปว่ากูมีคนเดียวอ่ะถ้าจะด่าอย่างกูเนี่ยหายาก หน้าตาผิวพรรณจะเหมือนขนาดไหนก็ตามแต่การด่าไม่มีทางก๊อปกันได้กูบอกเลย ซื้อเสื้อไปหน้าโปรไฟล์นะสาบานไม่แก้เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรจ้าแล้วก็เลิกสาบานจะละจ้ามันไม่มีประโยชน์
เดี๋ยวเรากินข้าว ไปกินข้าวไหม ข้างล่างปะ
เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่กินแล้วตอนนี้มันบ่ายแล้วอาจารย์
อ๋อใช่ไกลแล้ว
เดี๋ยวรออาจารย์เข้ารายการเดี๋ยวรอเข้าประมาณชั่วโมง
แม่เชื่อเรื่องตากระตุกขวาร้ายซ้ายดีอาจารย์สอนให้แม่หน่อยครับแม่เป็นเส้นประสาทจ้าขวาร้ายซ้ายดี เส้นประสาทกระตุกจ้าเพอเจอร์จ้าขวาร้ายซ้ายดีไม่มีเนาะ ถ้าหมดสติใส่เครื่องช่วยหายใจแต่ยังไม่ตายถ้าวันหนึ่ง ตายจิ๋วท้ายจะเกิดขึ้นตอนไหนคะก็ตอนที่มึงตายไง ไม่อยากให้อาจารย์ตอบโต้ที่พระสันติท้าต่อยนะครับแหมไม่อยากให้กูตอบโต้แต่ฟ้องฉ่ำปากกับใจมึงนี่ไม่ได้ตรงกันเลยนะไม่อยากฟ้องเลยครับอาจารย์แต่แบบพระอาจารย์สันติเขาท้าอาจารย์ต่อยนะครับ ไม่อยากให้กูตอบโต้แต่ฟ้องกูฉ่ำ คือถ้ามึงไม่อยากมึงควรเงียบๆไว้ไม่ต้องพูดอะไร เพราะกูไม่ไปต่อยกับเขาอยู่แล้วเดี๋ยวกูจะจ้างจิงโจ้จากออสเตรเลียมาต่อยกับเขา กูไม่ไปลงไปต่อยเองหรอกไร้สาระเพอเจอร์มากเรื่องการชกตีต่อยตีกูไม่ไปทำด้วยหรอก ไร้สาระ กูไม่ให้ค่ากับพระที่ไม่มีประโยชน์นะเพื่อพระศาสนากูไม่เห็นมีสอนธรรมะอะไรกูไม่เห็นตะวันวันๆเอาแต่นั่งด่ากู สอนไม่เป็นแต่จะมาติคนที่สอนธรรมเอาไปสอนให้เป็นก่อนนะ ไปสอนให้ได้ก่อนสอนได้แล้วค่อยมาสอนกูกูจะรับฟัง มึงดูสิพระที่เก่งๆกูรับฟังทั้งหมดอ่ะแต่พระที่ไม่รู้เรื่องอ่ะกูไม่ฟังอ่ะนะเสียเวลา ไปเก่งกว่ากูให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาสอนกูถ้าไม่เก่งกว่ากูอย่ามาสอนกู ไปอยู่บ้านใหม่ต้องดูวันไหมไม่ต้องดูจ้า ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์นะอย่าลืมนะบุญทองคำวัดป่านาคำน้อยนะที่จะสร้างเจดีย์ ร่วมกับหลวงพ่ออินถวายนะจะซื้อทองคำไปถวายท่าน1 กิโลกรัม ใครต้องการร่วมบุญนะแจ้งความจำนงไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุแล้วก็ กดเมนูได้เลยจะมีเมนูอยู่ว่าร่วมบุญทองคำเดี๋ยวจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมา เห็นเมนูปุ๊บกดจิ้มเมนูเลย ID Line @ สาธุนะ A วงกลมแล้วก็ SATU บุญทองคำบุญทองคำ ID Line @ สาธุ ลูกชายจะบวชต้องดูฤกษ์ไหมไม่ต้องดูจะดูแล้วเอาสะดวกจะเอาประชาอาจารย์ว่าง ปฏิทินแขวนไม่มีจะมีแต่ปฏิทินตั้ง